นี่นะคะ ก็ต้องขอบพระคุณนะคะ คุณพี่วาสนานะคะ
เดี๋ยวผมโอน
คุณแม่ได้พูดไปว่า ไม่ได้ประสงค์ออกนามเนาะทีแรกก็หลงหลงลืมลืมๆนะคะ ช่วยเหลือลูกๆทั้งสี่เชือกที่อยู่ตรงนี้นะคะอาณาจักรเงาะป่านี้นะคะ ไปชมกันเลยนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรไปกันค่ะ นี้เราได้ช่วยเหลือสี่เชือกนะคะ ช้างตกงานนะคะ ตกงานมา1 ปีแล้วนะคะ โอ้โหยายอร่อยใช่ไหมคะ โอ้โห <laughs> โอ้ยยายกัดไม่ขาด <laughs> นี่นะคะ สับปะรดที่คุณแม่ FC นะคะ ท่านได้ช่วยเหลือช้างตกงานทั้งสี่เชือกนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ที่เอาสับปะรดมาช่วยช้างตกงานค่ะ
คุณยายนะคะ เป็นเจ้าของคุณยายเชือกนี้นะคะ
ไม่มีควานประจำนะครับ ก็คือช่วยดูแลกันไปนะครับ ถ้าว่าสมมติว่าถ้ามีควานประจำแต่ละเชือกก็จะดูแลได้ทั่วถึงนะครับ พอดีพ่อควาน ก็อย่างที่ว่านะครับ คนหนึ่งก็ดูแลทั้งหมดนะครับตามที่ท่านก็ช่วยกันนะครับ
ไปค่ะ เราก็จะไป อาณาจักรเงาะป่านะคะ <laughs> เป็นชื่อเรียกกันขำๆนะคะ เป็น ช้างตกงานนะคะ มาเป็นเวลา ปีกว่าแล้วเนาะพ่อ ปีกว่าแล้วนะคะ ครอบครัวนี้ตกงานมาปีกว่าๆแล้ว แล้วก็ ขาดแคลนอาหารมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่ามีเชือกไหนบ้าง เลี้ยวซ้ายก็จะเป็นคุณตาแสนดีแล้วนน ไปต่อค่ะ นี่เรากำลังไปหา ครอบครัวช้างที่ตกงานอยู่นะคะ มีด้วยกัน4เชือกเนาะพ่อ4เชือกนะคะ
เชือกครับ
4เชือกแล้วก็มีช้างแก่ด้วยนะคะ เป็นช้างแก่ด้วยนะคะ เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว โอเค
เลยครับติดโควิดทำไมเงาะมาคันที่ครับ
<laughs>
ติดโควิดมันจืดเลย
ทางเข้าก็จะ
ครับอยู่ท่ามกลางครับสื่อ
ท่ามกลาง คอกของน้องวัวนะคะ แล้วก็น้องกระบือ <laughs> น้องกระบือแล้วกัน
เอา
นู่น
เนี่ย
หลังคาสีเขียวบ้านใครนะ
เหมือนกัน
นั่นจะสิ
<laughs> อ่ะไปค่ะถึงแล้วถึงแล้ว
นี่ก็ได้
ถึงแล้วถึงแล้ว นะคะ ตรงนี้อยู่ด้วยกัน กี่เชือกคะคุณพ่อควาน
สี่ครับผม
4เชือก มีช้างพังช้างพลายช้างอะไรบ้างคะนี่
อันนี้คือ
มีทั้งพังทั้งพายทั้งดอนะครับ
พลาย ดอยนะครับ
พลายดอย
อันนี้พี่ออมสินพี่ใหญ่
พลายดอยนะคะ
เดี๋ยวคุณพ่อจะพาไปชมนะครับ
เพลงใหญ่
อ๋อนี่พระเอกใหญ่ชื่ออะไรคะ
ออมสินครับผม
ออมสินนะคะเดี๋ยวนะ
อันนี้หัวหน้าเผ่านะครับ
หัวหน้าเผ่า
ตัวนี้เป็นซีดอนนะครับหัวหน้าเผ่า
นะคะ เราก็จะให้ พี่ๆได้ชมกันนะคะว่าวันนี้เราได้ช่วยเหลือ4เชือกนะคะช้างตกงานนะคะมาดูกันว่า ชื่ออะไรกันบ้างนะคะเดี๋ยวเด้อค่ะเดี๋ยวเด้อค่ะ
ตัวนี้เป็นหัวหน้าเผ่านะครับ
หัวหน้าเผ่า
พลายซีดอออมสินนะครับ
อันนี้นะคะ
โอ้สวัสดีครับ
สีดอนะคะสีดอ
สวัสดีครับเร็วสวัสดีครับโยมครับผม
ออมสินนะคะสีดอออมสิน
สวัสดีครับ
โอ้โหเสียงหวาน
แต่อยู่นี่พวกเขาจะเสียงหวานนะครับ
เสียงหวานกันเลยหนุ่มๆ
หนุ่มๆอยู่นี่ไม่ได้หนุ่มๆเสียงหวานนะครับ
ทางนี้ล่ะคะพ่อ
นี่ครับสังเกตดูที่ยานะครับขาดแคลนมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะขาดแคลนมากๆเลย
ครับคือครับ
เนาะค่ะยา
รอ รถไถยังไม่ว่าง
นะคะ
นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ไอ้ตัวนี้จะเป็น ชายดอยนะครับ
เด็กชายดอย
ตัวนี้จะดื้อนิดหน่อยนะครับ
โอ้ ดื้อเหรอเราเนี่ย
อันนี้ก็จะดื้อกว่าพี่พ่อขาวนิดหน่อยนะครับสวัสดีครับผม ครับสวยครับเสียง
สวัสดีครับ
เดินด้วย
โอ้โห
เอา
นะคะก็
บิ๊กแซงพี่เนาะ
พี่ดอยนะคะเด็กชายดอย
เอานี่เหรอ สวัสดีครับเด็กชายดอยสวัสดีครับ
<laughs> เด็กชายดอยกำลังเข้าสู่วัยรุ่นนะคะยังงงๆนิดนึง
เอานี่ ยกตัวขาสูง
ไปครับเลยครับ
ครับสวย
คุณพ่อควานเข้าไปคนเดียวนะคะเมื่อกี้จะกลัวๆหน่อย
สวยครับสวยครับ
นี่คุณพ่อควานเขานะคะ โอ้โห การถือไม้เข้าไปก็แบบ ให้เขาเกรงขามบ้างนะคะให้เขาเกรงขามหน่อยเพราะว่าเราไม่ใช่ควาน
นี่เขาเรียกว่า เราเกรงขามนะครับเราไม่ได้มาถือว่าทำลาย
ค่ะ
จำเป็น
เขาแต่อย่างใดนะครับ
ใช่ค่ะเราไม่ได้ถือมาทำร้ายไม่ได้ถือมาตีเขานะคะ
เอาไปเกิดคุยกันมันไม่จำเป็น
นะคะ
ครับ
ช่วยดูแลกันไป
นี่ก็เป็นพี่ดอยนะคะอยู่ด้วยกันตรงนี้ 4เชือกนะคะ
ไม่ เขาเรียกว่าไม่มีควานประจำนะครับก็คือช่วยดูแลกันไปนะครับถ้าว่าสมมติว่าถ้ามีควานประจำแต่ละเชือกก็ จะดูแลได้ทั่วถึงนะครับพอดีพ่อควาน ก็อย่างที่ว่านะครับ คนหนึ่งก็ดูแลทั้งหมดนะครับตามที่ท่านก็ช่วยกันนะครับ
ใช่ค่ะ วันนี้เรามีสับปะรดมาแจกต่อไปค่ะ ต่อไปอันนี้เป็นพี่ศรีรอออมสินนะคะฝั่งทางนี้จะเป็นน้องดอยนะคะหนุนหันดากให้แล้ว
พระเอกใหญ่จำทีมงาน
ตรงนี้เป็นศิลปศิลป์นะครับ
ไป เอาสู้ไปสู้เอาสู้ไปด้วยไปด้วยไป
โอ้โห โอ้ bye bye เป็นด้วย bye bye เป็นด้วยโอ้โหดูค่ะ
ไปครับไปเลยไป เอาดีครับขอบคุณครับแล้วครับเสียงครับ
bye bye เหมือนพี่บัวเลย
เอาเสียงครับได้เสียงครับ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณคุณแม่
ใหญ่ใจดีนะครับ
ผู้ใหญ่ผู้ใจดีนะคะที่สนับสนุนสับปะรดให้น้องช้างตกงานนะคะทั้ง4 เชือกที่คุณแม่ได้ช่วยเหลือ
นี่ชื่อน้องแบบนะครับน้องแบบ ตัวนี้จะมึนหน่อยๆนะครับ
มาช่วยเหลือเป็นสะพานบุญต่อให้นะคะ
น้องแบบก็มึนนะครับตัวนี้มึนนะครับตัวนี้
<laughs>
สวัสดีครับสวัสดีจ้าสวยเสียงด้วยเสียงก่อน จ้าสวย
อันนี้ช้างพังใช่ไหมคะพ่อควาน
ครับพังครับ
ช้างพังนะคะ
พังไพลินครับ
พังไพลินนะคะ <laughs>
อันนี้เขาจะห่วงเนื้อห่วงตัวหน่อย
สวัสดีจ้าสวยลูกจ้า
เอาห่วงเนื้อห่วงตัวไม่ให้ใครไปจับอย่าไปยุ่งเขานะ ห่วงเนื้อห่วงตัว
อันนี้ต้องให้ควันฉุยนะครับ
<laughs> นะคะนี่จะห่วงเนื้อห่วงตัวนิดหน่อยนะคะ ตัวที่3ผ่านไปนะคะแล้วก็ นี่นะคะสับปะรดที่คุณแม่ FC นะคะท่านได้ช่วยเหลือช้างตกงานทั้ง4เชือกนะคะนี่ <laughs> เอายังไงยังไง ยังไงพี่ไพลินยังไง
เอาดิค่ะสวยนะครับสวย
อ๋อ
สวยนะเสียงสวย ไปจะบุกขึ้นได้
<laughs> บุกขึ้นได้
<laughs> สวัสดีค่ะยังไง โอ้โหสวัสดีค่ะพร้อมสับปะรดนะคะ
ตัวนี้ดื้อนะ
<laughs> อันนี้
ดื้อ
<laughs> ขอบคุณค่ะแบบคนหิวนะคะ
ขอบคุณค่ะเป็นไม่พอใจเหมือนน้องพลอยเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ แบบหิวแล้วอ่ะพ่อควานนะคะ ทางนี้ก็จะเป็นคุณยายนะคะ มีคุณยายนะคะคุณยายเนี่ย นิสัยดีนะคะใครก็เข้าหาได้วันนี้ก็ได้สับปะรดมาให้ยายนะคะ อันนี้คุณยายนี่คือช้างเชือกนี้นี่รุ่นยายแล้วนะคะรุ่นยายน้องพลอยแล้ว
ยายกระเตนะครับ
แล้วนะคะคุณพ่อควานก็ได้ลงสับปะรด1คันรถพูนเต็มเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะให้ <laughs> คุณพ่อควานนะคะได้ขอบคุณคุณแม่ FC นะคะผู้ใจดีที่สนับสนุน ต้นสับปะรด ในครั้งนี้นะคะให้กับอาณาจักรเงาะป่านะคะตรงนี้ทั้ง4เชือกนะคะที่อยู่รวมกันตรงนี้นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะที่เอาสับปะรดมาช่วยช้างตกงานค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะนี่ก็คือ นะคะคุณยายนะคะ เป็นเจ้าของคุณยายเชือกนี้นะคะ
อย่างเงี้ยครับ
นี่นะคะ <laughs> พ่อควาน
โอ้ดูยายกินอร่อยมากเลย
โอ้ดูยาย กินอร่อยมากเลยค่ะ โอ้โหยายอร่อยใช่ไหมคะ โอ้โห <laughs> โอ้ยยายกัดไม่ขาด <laughs> โอ้โหอันนี้ เขากัดไม่ขาดเหรอ อ๋อนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวจะให้คุณพ่อควานนะคะได้ขอบคุณ
ขอบคุณหัวหน้าทีมงาน
คุณแม่ FC นะคะ <laughs> คุณพ่อควานก็จะเขินๆนิดนึงนะคะ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับผม ที่ให้ความช่วยเหลือเนาะอาหารช้าง ผมก็พูดไม่ค่อยเก่ง
<laughs> ค่ะ
เอา
<laughs> นะคะก็เดี๋ยวคุณแม่ นะคะคุณพ่อควานพูดไม่ค่อยเก่งนะคะแต่ว่าทำงานนี้สู้สุดใจเลยนะคะทั้ง3ท่านนะคะได้ เป็น พ่อควานของอาณาจักรเงาะป่านะคะที่อยู่ตรงนี้ทั้ง4เชือกนะคะ ตกงานกันอาหารก็ขาดแคลนหนักมากๆเลยนะคะ นี่ก็มาถ่ายให้พี่ๆได้ชมเป็นครั้งที่2นะคะ
แรกของพี่บ้าแล้ว
ตรงนี้ข้างหลังบ้านน้องพลอยนะคะอยู่ตรงนี้4เชือกตกงานทั้ง4เชือกเลยนะคะ
ตัวนี้บอก
อาหารไม่เพียงพอก็อาจจะมี ผอมลงไปบ้างหน่อยนึงนะคะนี่นะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็ตกงานนะคะตกงานมาปีเท่าไหร่แล้วคะพ่อควาน1 ปีแล้วใช่ไหมคะ1 ปีแล้วนะคะแต่ก่อนอยู่ที่ไหนกันคะนี่พ่อควาน
อยู่พัทยาครับ
อ๋อพัทยานะคะแต่ก่อนนะคะ ช่วงปี2 ปีที่แล้วอยู่พัทยานะคะ ตอนนี้ก็ได้กลับมาตั้งหลักเริ่มต้นกันใหม่ที่ บ้านเรานะคะ ตกงานกันทั้งสี่เชือกเลยนะคะ อันนี้ตรงอยู่ตรงนี้คือ เรียกสั้นๆว่าอาณาจักรเงาะป่านะคะ อยู่ในป่าในดงนะคะ อยู่ในป่าในดงนะคะ <laughs> ก็ตรงนี้ก็สี่เชือกด้วยกันนะคะ คุณแม่ต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่ FC นะคะ ผู้ใจดีที่สนับสนุนค่า ที่สนับสนุนสับปะรดในครั้งนี้นะคะ
อาจจะดูสกปรกนะครับเดี๋ยวเราปรับ
<laughs> เดี๋ยวเราคุณพ่อควานว่ารอปรับพื้นที่นะคะ จะดีกว่านี้ ตอนนี้รอรถไถว่างก่อนนะคะ ก็ท่านใดอยากสนับสนุนนะคะ ช่วย ค่าอาหารของอาณาจักรเงาะป่านะคะ ที่อยู่ตรงนี้ทั้งสี่เชือกนะคะ บอกคุณแม่ได้เลยนะคะ อยากสนับสนุนเป็นสับปะรด เป็นหญ้าเป็นกล้วยเป็นอะไรต่างๆนานาก็บอกคุณแม่ได้เลยนะคะ เดี๋ยววันหลังจะมา ขายกล้วยตรงนี้แหละ ช่วยพี่ๆทั้งสี่เชือกนะคะ สงสารมากๆเลย อยู่ตรงนี้สี่เชือกนะคะ อยู่ติดใกล้เราเลยนะคะ วันตอนได้คุณแม่ได้ช่วยเหลือไปแล้วนะคะ ครั้งหนึ่ง ที่ขายกล้วยครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าท่านใดจำได้นะคะ แต่ก็น้องก็กินทุกวันนะคะ หลายเชือกด้วยอยู่ตรงนี้นะคะเพราะควานก็หลายคนนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยผอมซูบเลยนะคะ นี่ดูค่ะ ผอมซูบเลย ค่ะ เดี๋ยวคุณแม่จะขอพักความน่ารักของพี่ๆอาณาจักรเงาะป่าไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ พี่ๆท่านใดอยากช่วยเหลืออาณาจักรเงาะป่าที่อยู่ตรงนี้ทั้งสี่เชือกนะคะ ก็ บอกคุณแม่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวคุณแม่จะมาแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณคุณแม่ FC ใจดีนะคะ ที่สนับสนุนสับปะรดในครั้งนี้นะคะ ให้เด็กๆอาณาจักรเงาะป่าได้อิ่มท้องกันไปได้หลายวันเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไปนะคะ ร่ำรวยร่ำรวย ยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยนะคะ ไม่เจ็บไม่ไข้นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องบัวพลอยขี้ดื้อด้วยนะคะ วันนี้ครอบครัวน้องบัวพลอยขี้ดื้อได้มาเป็นสะพานบุญให้พี่น้องชาวช้างที่ตกงานนะคะ อาณาจักรเงาะป่าที่อยู่ตรงนี้ทั้งสี่เชือกนะคะ ขอบคุณทุกท่านสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ